อันนี้ขอบอกว่าเป็นความสุข 3 ขั้นตอน
ครับ
1 อย่างแรกนะคะ ได้ไปดูคอนเสิร์ตบียอนเซ่ 2นะคะ
อื ม
ก็ได้พาหวานใจไปสวีทหวานในเรื่องนี้
อืม
ครับ
3 นะคะ แฟนๆเนี่ยก็ได้ถ่ายรูปกับแข้งบาร์ซ่าอีกด้วยค่ะ เรื่องราวดีๆที่นำมาฝากก็คือแข้งบาร์ซ่ามีความสุขควงแฟนไปดูคอนเสิร์ตบียอนเซ
โอ
่
้
พากันไปหลายคนเลยทีเดียว
ครับ
นี่ขอสังเกตลีโอเนลเมสซี่แต่งสูทเนียบมาก
ครับ
อืม
ไปดูคอนเสิร์ตบียอนเซ่
อันนี้ไปดูคอนเสิร์ตต้องแต่งตัวอย่างนี้เลยเหรอฮะ
ครับ
นั่นน่ะสิคุณปุ๊กวิเคราะห์หน่อยสิคะ
เออแล้วเขาจะลุกขึ้นมาเต้นยังไง
ภาพลักษณ์ภาพลักษณ์
อ๋อภาพลักษณ์
ภาพลักษณ์
เต้นยังไงใช่ไหมอ่ะก็มีคอนเสิร์ตเกิดขึ้นที่สเปนนะคะ
อืม
เมื่อวันจันทร์ที่ 24 มีนาคมที่ผ่านมาค่ะ พากันไปเยอะมากเลย มีเชส ฟาเบรสการ์ดนะคะ แล้วก็มีเคราร์ดปิเก้ ดานี่อันเวสค่ะ เซกี้โรเบโต
นี่เซกิโรเบโต
ครับ
ปินโตค่ะ แล้วก็อเล็กซิสซานเชส
อืม
ครับ
โอ้ไปกันครบเลย
นี่ค่ะ แล้วก็พาแฟนไปด้วย ส่วนเมสซี่นะคะ ก็ควงอันโตเนล่าลอตคุ
ครับ
โซนะคะ หวานใจไปชมคอนเสิร์ตด้วยนะคะ
อืมครับ
อืม
คือก่อนหน้านี้เนี่ย วันเดียวนะคะ ก็เพิ่งไปบุกไปเฉือนเรอัลมาดริดชนะไป 4-3 ค่ะ
ครับ
ในศึกเอลกลาซิโกตามหลังจนตามหลังเหลือแค่แต้มเดียวเท่านั้น
โอ
โอ้
ก็เลยชวนกันไปปาร์ตี้
้ ครับ
กับคอนเสิร์ตนี้
อืมนะฮะแล้วตอนนี้ขึ้นไปอยู่อันดับสองแล้วด้วย
ฮะ
นะฮะแล้วบาร์ซ่านะครับ โอ้เขาก็ใส่สูทกันส่วนใหญ่เนาะ
โอ้โห แฟนๆ ชื่นชอบเห็นไหมลุมถ่ายรูปกันสุดฤทธิ์เลย
ครับ
นานๆ จะได้เห็นมาแบบใกล้ชิดขนาดนี้นะ
ฮะ ครับ
อืม
คะ
ฮะ
โอ้โห น่ารักมากๆ ค่ะ